สวัสดีค่ะ มาพบกับย่าใหญ่อีกคลิปหนึ่งนะคะ เรื่องนี้ไม่ไม่น่าจะทำคลิปแต่อยากทำ <laughs> คือประเด็นที่ว่า ปัญหาที่ไม่น่าจะเป็นปัญหา <laughs> ปัญหาที่ไม่น่าจะเป็นปัญหาคืออะไร คือจะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนอะไร ธันวาคม โอ้ ธันวามกราเป็นวันอะไร สิ้นปีกับต้นปีนะกับปีใหม่ ใช่ไหมฮะ มันก็ทำให้เกิดอะไรอะ วันหยุด อืม วันหยุด แล้วก็เป็นวันของความอะไรสุขสำราญใช่ไหม entertain เยอะมากนะคะ วันหยุดเยอะมากนะ แล้วทำไมล่ะ มีผลอะไรกับการเรียนการสอนของย่าล่ะ ก็มีสิคะ มีมากด้วย ก็คือ วันหยุดเยอะไง วันหยุดเยอะก็ไม่เป็นไร วันหยุดเยอะ แต่วันหยุดนั้นมันมาลงอยู่ที่คอร์สเดียวเลย คือคอร์ส English สาม อืม เมื่อกี้เราพูดไปเออเมื่อคลิปก่อนนู้นนะเราพูดเรื่องปัญหาที่ที่ย่าเจอใช่ไหม พอเจอปัญหาแถมยังมีปัญหาต่อมาคือ วันหยุดมันลงเฉพาะคอร์สนี้อีก แล้วทำไมอ่ะย่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไร เออ มันหยุดก็คือหยุด ย่าก็ไม่ต้องสอนถูกไหม ไม่ใช่ ย่าต้องการเวลา ใช่ไหมฮะ ย่าต้องการเวลา อ่ะ แล้วมันถ้ามันหลุดไปอย่างเดือนนี้สองครั้งละ สองครั้งที่ยังไม่ได้เรียนเนี่ย หกชั่วโมงนะคะ คาบละสามชั่วโมงนะคะ หกชั่วโมง อู้ การเรียนรู้หายไปเยอะมาก อ่ะ ทำไมต้องเป็นปัญหา ก็ขาดหายไปก็เมคอัพนี่ ใช่ไหม คือหาเวลาพิเศษ เอาอีกแล้ว อันนั้นเป็นพูด พูดในแง่ของอะไรอ่ะ ในแง่ของคนที่เป็น เป็นผู้มีอำนาจเหรอ คน คนที่ไม่ได้คิดว่าคนอื่นเขาจะทำ อ่า กิจกรรมอื่นเหรอ จริงไหมคะ เวลาพิเศษอื่นทุกคนก็จะมีหน้าที่หรือมีกิจกรรมอื่นๆ แล้วเราไปใช้ อ่า เวลานั้นมาเพื่อ เพื่อให้งานของเราอ่ะ อืม เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เอาว่างี้ดีกว่า เพราะว่าเราอ่ะจะต้องรับสภาพกับสิ่งที่มันเกิดที่ beyond <coughs> beyond our control ก็คือเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ถูกไหมคะ ไอ้พวกวันหยุดทั้งหลายเนี่ย มันถือว่าเป็นความบังเอิญนะ accidentally อ่ะใช่ไหมคะ มัน accidentally เพราะฉะนั้นเนี่ย ย่าจะทำไง หกชั่วโมงเนี้ย โอ้ย่าไม่ต้องกังวล ย่า make up ได้อะไรอย่างเงี้ย ย่าก็ไม่อยากอีกนะเนี่ย เรื่องเหล่านี้ ซึ่งผู้สอนก็ควรต้องตระหนักรู้เหมือนกันนะว่าการ make up บางทีเด็กๆก็ไม่ได้ต้องการที่จะ make up วันหยุดเขาก็อาจจะอยากไปไปมีกิจกรรมพิเศษกับครอบครัวหรืออะไรก็ตาม หรือว่าในในวิทยาลัยเนี้ยเขาก็จะมีคอร์สของเขามีคอร์สในวันในวันหยุดด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าจะมีอาจารย์พิเศษจากหลายๆที่เข้ามานะคะ โดยมากจะเป็นอาจารย์ที่มีที่เป็นมืออาชีพเข้ามาสอนใช่ไหมคะ อันนี้คือคือปัญหาในการที่เราจะไปโฟกัสในเรื่องเวลาที่เขาที่เขาอ่าเป็นของเขาเวลาของของผู้เรียน แล้วเราก็จะไปบังคับว่าเราจะไปบังคับได้ไหมว่าให้ทุกคนว่างพร้อมกันอีกเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ยให้ว่างพร้อมกันเพื่อที่จะมาเรียนของเราในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางครั้งเนี่ยทำให้ย่าต้องเป็นไงฮะ leave เลยแบบ make it free แต่ถ้าเมื่อคุณฟรีไปในตอนนั้นในในหกในในอันนี้ยังไม่ได้เช็คนะคะในปฏิทินปีต่อไปนะคะว่าเราจะเจอวันไหนอีก อย่างไอ้ตัวที่ต้องรีบไปเนี่ยถามว่าเราจะต้องทำยังไง ให้เนื้อหาตรงนี้มันมันสามารถที่จะแอดหรือกระชับเข้าไปให้มันได้ตามตามความประสงค์หรือเป้าเป้าหมายของคอร์สได้เนี่ยอันเนี้ยมันก็เกิดปัญหาอีกใช่ไหมคะมันไม่ได้เหมือนอะไรอะเนื้อหาที่ไม่ต้อง practice อ่าเพราะว่าคอร์สของย่ามันเป็นคอร์สที่ต้อง practice ทุกทุกคาบอะใช่ไหมมันขาดการ practice ไป ตรงนี้มันสำคัญมากนะคะสำคัญจริงๆนะหกหกชั่วโมงนะคะสองคาบหกชั่วโมงเนี่ยมันก็ลดลดโอกาสในการอะไรอะในการฝึกฝึกฝนไป ถ้าเป็น เยอะนะ <laughs> ในความคิดของย่าเนี่ย เยอะทีเดียวนะสามชั่วโมงที่เราได้ทำอะไรเนี่ย มันก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือเรื่องกังวลของย่า so much worry เนี่ย about it worry จริงๆ เดี๋ยวต้องหาวิธีทำยังไง เพิ่มให้ได้หก หกชั่วโมง ให้ assignment ไปทำเหรอ เออ ได้ไหมอะอะไรเงี้ย เราก็จะออนไลน์เข้ากลุ่มไปให้เขาไปทำโดย อ่าย่าเคยทำก็คือทำคลิปการอธิบายของตัวเองอย่างเงี้ยไปลง โดยที่ คือย่าก็จะไม่ได้ ค่าสอนในตรงนั้นอ่าไม่หมาย ตรงนั้นไม่หมาย เพียงแต่ว่าอยากให้การเรียนการสอนมัน complete ตามเป้าหมายของเรา อันนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ แต่ที่เคยทำก็คือโดยการอัดคลิปของตัวเองใส่ลงไปอ่าเป็นการให้เขาเรียนจากไลน์กลุ่ม เรียนจากไลน์กลุ่ม โดยที่ไม่ไปรบกวน ไม่ไปรบกวนเวลากิจกรรมในรูทีนในชีวิตประจำวันของเขานะคะเพราะฉะนั้นวิธีการนี้คุณสามารถที่จะมาเรียนรู้หรือมาทำได้ในเวลาใดก็ได้นะคะ anytime they want ใช่ไหมคือเวลาใดก็ได้อ่าคือเขาจะสามารถบริหารจัดการตัวเขาเองได้นะอ่าย่าก็จะได้ไม่รู้สึกกังวลใจไม่อยากเป็นคนที่ไปสร้างภาระให้มากจนเกินไป แต่ก็อยากจะให้เราได้ได้ผลตามเป้าหมาย ได้ผลงานตามเป้าหมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยย่าก็อาจจะทำวิธีนี้โดยการทำคลิปไปลงไว้ให้เขาได้เรียนรู้เป็นคลิปคลิปไปนี่นะเดี๋ยวลองดูว่าย่าจะใช้วิธีไหน หรือเขาอาจจะว่างแล้วก็ offer เราอ่าอันนั้นก็ยินดีนะคะแต่ทุกคนต้อง happy นะคะที่จะให้ย่าเอ่อสอนเวลาพิเศษนั้นอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่ มาพูดนี่ก็พูดไปคิดไป <laughs> เหมือนมาเล่าสู่กันฟังนะใช้ ใช้ผู้ฟังผู้ติดตามเป็นอะไรอะ เป็นคน เป็นที่ปรึกษาไปด้วยนะคะ ว่า ผู้สอน อย่างย่าก็มีปัญหาตลอดเวลาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยคิดแล้วก็ค่อย เอ่อ ค่อยแก้ เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ เอาละปัญหาเยอะจังเลยย่าใหญ่ ไม่มีปัญหาก็ไม่มีคนเก่งสิใช่ไหมคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะว่าย่าใหญ่จะทำยังไงสวัสดีค่ะ